สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้บึงกาฬนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูผลงานนะคะ ผลงานการใส่ปุ๋ยออสโมโค้ทสูตร 13 13 13 นะคะ พบว่า เนี่ย ใส่ไป2 สัปดาห์นะคะ ให้ไก่ตัวงาม ใบใหม่ของไก่ตัวงามกัดสีออกมาเลยค่ะ นี่เห็นไหม นี่ใบเก่าเนี่ย ใบเก่าจะเป็นแบบนี้นะ แต่ใบใหม่กัดสี ตัวนี้ ใบเก่ากัดสียังไม่เต็มที่นะนี่ ใบที่3หลังจากใส่ปุ๋ยกัดสีแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้กำลังจะร่วงนะคะ นี่เห็นไหม ใบใหม่ พอมันได้ปุ๋ยในปุ๋ยพี่บัวใส่แค่นี้นะ รดน้ำจากข้างบน แต่ข้างล่างก็จะให้มันซึมอยู่ สีมันจะสวยมาก สีรู้สึกว่า ใบบอนจะกัดสีเข้มแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ แล้วตัวนี้เป็นมิ่งมงคลนะคะ เห็นไหม นี่ใบใหม่ ใบใหม่ออกมานะคะ หลังจากใส่ปุ๋ย อันนี้ใส่ไม่เยอะนะนี่ ใส่แล้วก็เอาดินถมๆไว้นะคะ ดูดิ มันจะกัดสีสวยมากๆเลยค่ะ นี่เป็นโอ้สมกับที่เขาบอกเลยว่าถ้ามันใส่ปุ๋ยแล้วใบบอนจะกัดสี เข้มขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้ไม่รู้ชื่อ แต่ก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้เหมือนกันนะคะ นางกำลังกัดสี อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ อันนี้เป็นใบเก่า ส่วนลูกไม้ ปกติเขาก็ ตั้งแต่เริ่มหนาวนะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาวประมาณเดือนที่แล้วนะคะ เขาก็กัดสีอยู่นะ กัดสีเข้มๆแดงๆนะคะ ยิ่งใส่ปุ๋ยให้เขา เขายิ่งแดงเข้มขึ้นไปอีกค่ะ เพื่อนๆดูดิ กล้องไม่ค่อยชัด แต่ว่ามันมัวมัว นี่ก็พิษณุโลกเก่านะคะ กัดสีเหมือนกัน ตอนนั้น หนุมานจองถนนนะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยเปลี่ยนกระถางให้โตเร็วมากๆนะคะ เป็นชิ้นผ่านะคะ แต่ว่ากระถางนะกระถางใหญ่เลยนะคะ พี่บัวเปลี่ยนกระถางประมาณ กระถาง8 นิ้วนะคะ นี่ก็เป็นไก่ตัวงามอีกตัวหนึ่งนะคะ กัดสีเข้มเลยหลังจากเราใส่ปุ๋ยให้เขา รู้สึกว่าพอใส่ปุ๋ยแล้วเขาจะ กัดสีเข้ม แต่ว่าชายชนตัวนี้ ใส่ปุ๋ยให้เหมือนกัน แต่ไม่ยอมกัดสีนะคะไม่ ชายชนเขาไม่เรียกกัดสีนะ ไม่ยอมป้ายนะ ใบใหม่ออกมาก็ไม่ป้ายนะคะ ก็จะลุ้นใบต่อๆไปนะ เพราะว่าชายชนเขาจะเป็นบอนป้ายเนาะ ถ้ามันไม่มีป้ายออกมา มันก็ไม่หมดหวังแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่ใช่บอนกัดสีเนาะ ถ้ามันออกเขียวแล้วก็เขียวเลย ดูใบที่มันทิ้งไปนะคะ เพื่อนๆ ใบนั้นเป็นใบที่มาจากทางร้านนะคะ ที่มันออกมาจิ้วลิ้วเดียว ตอนพี่บัวซื้อมามีใบเดียวนะคะ ป้ายมา ปรากฏว่าใบที่ป้ายทิ้งไปแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือมันไม่ป้ายเลยที่ออกมาใหม่ เดี๋ยวลุ้นอยู่เหมือนกันเนี่ย ใส่ปุ๋ยเข้าไปจะป้ายให้ไหม แต่รู้สึกว่าหลายต้นเลย ที่โคนต้นจะมีแมลงเล็กๆเต็มอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอา แป้งหมามาโรย ตัวนี้ อันนี้ก็ เต็มไปเลย แมลงเพลี้ย โอ้ยส่วนตัวนี้ซื้อมา 450 บาทนะคะ ยังไม่ทันได้ขาย ไม่ทันได้ไปไหนเลย ทิ้งใบเกือบหมดแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าจะแทงยอดออกมาใหม่อยู่นะ โอเค ไม่น่าจะตายนะ แค่ทิ้งใบ ยุบตัว <laughs> ลดขนาด 450 ของข้าพเจ้านางฟ้า จะไปสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย นางไหมตัวนั้น โปรยปุ๋ยลงไปกัดสีสวยมาก ร่อนทองก็สวยแต่ใบไม่ใหญ่นะร่อนทอง โอเคค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมความคืบหน้า ของการใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ได้ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ กัดสีสวยมากๆเลยค่ะ สีเข้มรู้งี้ใส่นานแล้วเนาะ มัวแต่กลัวมันแบบ เค็มเกินนะคะ แต่ก็อ่านแบบข้าง ที่เขาระบุอยู่เขาบอกว่าระบุสำหรับไม้ใบไม้ดอกไม้ผล พืชพันธุ์ได้ทุกชนิดเลยเขาบอกนะคะ โอเค นี่ก็เป็นบอนสีในตู้อบที่เราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยาก ให้บอนสีของเราสีสวยแบบนี้ก็ซื้อมาใช้เลยนะคะ ออสโมโค้ทสูตร13 13 13 จ้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย